รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel ในคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำโปรแกรมตัดต่อบนมือถือที่คนนิยมใช้มากที่สุดกันค่ะ ในยุคปัจจุบันนะคะที่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram ได้ออกฟังก์ชันให้เราได้ทำวิดีโอคอนเทนต์สนุกๆ จนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถสร้างสรรค์วิดีโอด้วยตัวเองได้ง่ายๆทำให้เกิดคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่โด่งดังขึ้นมามากมาย แต่ในยุคที่เร่งรีบ เน้นความรวดเร็วสะดวกสบาย จะให้นั่งหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อตัดต่อวิดีโอ ก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับใครหลาย ๆ คน วันนี้นะคะทาง Got It จึงนำเสนอแอปพลิเคชันสำหรับการตัดต่อวิดีโอบนมือถือที่คนนิยมใช้กันมากที่สุด มาไว้เป็นตัวเลือกค่ะ ว่าเราจะสามารถมีแอปพลิเคชันไหนที่มาช่วยตัดต่อวิดีโอบนมือถือของเราได้บ้างนะคะ แอปแรกที่เรามาแนะนำค่ะ ก็คือ TikTok เองเลยค่ะ TikTok นอกจากเป็นโซเชียลมีเดียแล้วนะคะ TikTok ก็มีฟีเจอร์หลาย ๆ ฟีเจอร์ ที่สามารถช่วยให้ทาง content marketing หรือคนที่ทำวิดีโอเนี่ยสามารถนำฟีเจอร์เหล่านั้นมาตัดต่อ มาแต่งเติมมาใส่เอฟเฟกต์เพื่อให้คลิปตัวที่เราทำเนี่ยมีความน่าสนใจได้มากขึ้น โดย TikTok เนี่ยเราสามารถอัดวิดีโอ ตัดต่อเพิ่มเอฟเฟกต์และก็โพสต์ลงใน TikTok ได้ภายในแอปเดียวไปเลยค่ะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชัน CapCut ค่ะ ก็สำหรับมือใหม่ค่ะ เพราะว่าใช้งานง่าย มีเอฟเฟกต์เยอะ มีฟิลเตอร์ให้เล่นมากมาย สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ รองรับความละเอียดถึง โฟร์ เค ใช้งานง่าย ใครที่ตัดต่อยังไม่เป็นทาง CapCut เนี่ยก็มีเทมเพลตให้เลือกด้วย สะดวกมาก ๆ อยากทำ Vlog สวย ๆ แบบมืออาชีพ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะสำหรับการใช้ CapCut ต่อมานะคะที่จะแนะนำก็คือตัว Vivo ค่ะ อีกหนึ่งโปรแกรมตัดต่อที่มีฟีเจอร์หลากหลาย ลูกเล่นเยอะ ปรับความเร็ววิดีโอ ใส่เสียง ใส่ข้อความได้ครบนะคะ จะเป็นวิดีโอยาวหรือวิดีโอสั้นตัว Vivo เนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งคู่ค่ะ ต่อมาค่ะแอปพลิเคชัน Quik เป็นแอปพลิเคชันตัดต่อบนมือถือจากค่าย Action Cam ตัว GoPro นะคะ ลูกเล่นอาจจะไม่เยอะมาก แต่ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ มือใหม่ก็สามารถใช้งานได้ไม่ซับซ้อน ข้อดีของตัว Quik ก็คือมีระบบจับจังหวะวิดีโออัตโนมัติ สามารถเลือกรูปได้จากทั้ง Google Dropbox GoPro Plus มาตัดต่อได้ทันทีเลยค่ะ แอปต่อมาที่จะแนะนำนะคะก็คือ Viva Video อีกหนึ่งโปรแกรมตัดต่อที่นิยมมากนะคะ ก็คือมีฟีเจอร์ที่สามารถตกแต่งวิดีโอได้มากกว่า สองร้อย รูปเลยทีเดียว วิดีโอบนโซเชียลมีเดียของหลาย ๆ ค่าย ก็นิยมตัดต่อด้วยตัว Viva ค่ะ แอปต่อมาที่จะแนะนำนะคะคือ InShot ค่ะ InShot เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับการนำมาใช้ในการตกแต่งรูปภาพเนาะ แต่ทาง InShot เองเนี่ยก็สามารถตัดต่อวิดีโอ แต่งวิดีโอได้เช่นกันค่ะ นอกจากตกแต่งแล้วมีฟีเจอร์ มีสติกเกอร์น่ารักให้เลือกมากมายนะคะ เป็นแอปที่เหมาะกับมือใหม่ทั้งสำหรับเรื่องตกแต่งรูปและตกแต่งวิดีโอได้เลยค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะกับมือใหม่สำหรับทั้งการตกแต่งรูปและการตกแต่งวิดีโอเลยค่ะ ต่อมาค่ะ Power Direction อีกหนึ่งโปรแกรมตัดต่อที่น่าสนใจ เพราะสามารถตัดต่อวิดีโอความละเอียดได้ถึง โฟร์ เค ฟังก์ชันครบใช้งานง่าย คล้ายกับการตัดต่อบนเครื่องคอมพิวเตอร์เลยค่ะ นอกจากนี้หนึ่งฟีเจอร์สำคัญของ Power Director ก็คือโปรแกรมช่วยลดความสั่นของวิดีโอที่ถ่ายมา โดยที่เรายังใช้ความละเอียดของต้นฉบับในการตัดต่อได้อยู่นะคะ ใครที่เป็นมือใหม่อยากตัดต่อวิดีโอแบบมืออาชีพก็ลองมาใช้ Power Director กันเลยค่ะ ต่อมาค่ะ Video Guru แค่ชื่อก็บอกได้เลยนะคะว่าตัวแอปเนี่ยกูรูจริงๆ ใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ตัว Video Guru เป็นแอปสร้างขึ้นมาเพื่อตัดต่อวิดีโอสำหรับ YouTube โดยเฉพาะ รองรับการตัดต่อที่มีความละเอียดสูง ลูกเล่นเยอะเหมือนนักตัดต่อมืออาชีพเลยค่ะ เอฟเฟกต์วิดีโอฟรีมีให้เลือกหลากหลาย มีทั้ง template นะคะ ให้เราสามารถเป็น guideline ในการตัดต่อสำหรับมือใหม่ได้ และแอปพลิเคชันสุดท้ายที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือ Alight Motion ค่ะ Alight Motion นะคะ สามารถตัดต่อจากคนที่มีพื้นฐานน้อย ผลงานออกมาเนี่ยอาจจะเป็นระดับเทพได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมี template เยอะ สามารถรองรับความละเอียดสูง ตัดต่อผลงานเหมือนนักตัดต่อมืออาชีพได้เลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ เอฟเฟกต์ที่มีในตัวฟรีนะคะ ก็มีเยอะไม่จำเป็นต้องจ่ายเพิ่ม สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้แตกต่างกับคนอื่น โดยการใช้ Alight Motion ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าการทำ online marketing เนี่ยมาแรง ทั้ง YouTube และ Influencer ต่างๆ ก็มีส่วนขับเคลื่อนวงการการตลาดออนไลน์ให้น่าสนใจ และมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น วิดีโอค่ะ เป็นหนึ่งในสื่อที่ดึงดูดความสนใจของผู้ซื้อและสังคมให้หันมาจับจ้องที่สินค้าของคุณ ไม่ว่าสินค้าของคุณจะเป็นอย่างไร คุณภาพดีแค่ไหนนะคะ การโฆษณาก็ต้องเข้าถึงผู้คน และน่าสนใจตามสินค้าของเราไปด้วยค่ะ ดังนั้นการใส่ใจกับการตัดต่อวิดีโอเป็นสิ่งสำคัญ และในคลิปนี้นะคะ เราก็มีแนะนำโปรแกรมตัดต่อง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้โดยไม่ต้องไปจ้างนักตัดต่อมืออาชีพ คุณสามารถลองสร้างสรรค์ผลงานสุดครีเอทีฟทำให้สินค้าและบริการโดดเด่นได้ไม่ยาก และที่สำคัญที่สุดนะคะ ตัวตัดต่อบนมือถือเนี่ย ถ้าเราไม่ได้คิดมากอะไร เราก็สามารถใช้ตัวฟรีเวอร์ชันไปก่อนได้ จนถึงจุดที่เรามั่นใจแล้วว่าแอปพลิเคชันนี้เหมาะกับเรา เหมาะกับการทำงานของเรา ค่อยไปซื้อตัวพรีเมียมเพื่อใช้งานเต็มรูปแบบก็ได้ค่ะ เมื่อเราเห็นแล้วว่าแอปไหนที่เหมาะสมกับเรา เราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าแอปตัดต่อตัวเนี้ยเหมาะกับเรานะ อาจจะลงทุนจ่ายเป็นเวอร์ชันเต็ม เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้ครบ และมีความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ